สวัสดีครับ กลับมาพบทุกท่านนะครับ ในช่วงของ อ่าที่พูดไว้นะครับ ในช่วงคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ในหนังสือนานาสารธรรมนำสุขนะครับ ของหลวงพ่อบุญมีจันทุโมนะครับ อ่าเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของกรรมนะครับ กรรมุนาวัตตีโลโกอันสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม อันสัตว์โลกจะโชคดีหรือมีชั่วกรรมของตัวที่ทำจะนำไป มีลาภยศสรรเสริญเจริญใจหรือเสื่อหรือเสื่อมไซแล้วแต่กรรมที่ทำเอง กัลยาณการีกัลยาณังปาปการีจะปาปกัง บุคคลทำกรรมดีย่อมได้รับผลดี ทำกรรมชั่วย่อมได้รับผลชั่ว กรรมนั้นหรือคือสิ่งที่ทนทำ สัตว์มีกรรมเป็นของตนไม่หล่นทิ้ง ถ้าทำชั่วก็มีทุกข์ตามประวิง ถ้าทำดีก็สุขจริงเข้าสิงใจ พระพุทธองค์ทรงตรัสดำรัสไว้ว่าคนเรากำเนิดเกิดนี้ จะลำบากยากไร้หรือได้ดีย่อมอยู่ที่ผลเคยทำมา ใครเคยทำกรรมใดไว้ในชาติก่อน ย่อมสะท้อนผลลัพธ์กลับมาหาเหมือนกับการหว่านข้าวของชาวนา ผลออกมาย่อมเป็นเช่นเผ่าพันธุ์ กรรมอันใดที่ตนเคยทำ เคยก่อสร้างไม่เรื้อนร้างตามทันพลันสนอง มีเร็วช้าคงจัก มิเร็วช้าคงจักมาอย่าปอง จะหลีกครองของกรรมนั้นไม่มี ประดุจเงาติดตามตนทุกคนผู้จำต้องทนอยู่ไปในวิถี ทำกรรมชอบจะได้แต่ผลดี แม้กรรมชั่วร้ายจะมีผลชั่วเอง กรรมลิขิตสร้างวิถีทั้งดีชั่ว อย่าเมามัวหลง พระพรหมข่มพระเจ้า จะยากจนชั่วดีอยู่ที่ตัวเรา อย่าโทษเขาโทษใครไม่เป็นธรรม อันมนุษย์ทำกรรมใดไว้ในโลก ทั้งบุญโชคชั่วผิดชนิดไหน ย่อมเป็นทรัพย์ของผู้ทำร่ำไป เป็นนิสัยติดตามทุกวัยยาม อันสมบัติในมนุษย์ดุจเที่ยงแท้ ย่อมมีแต่บุญบาปต้องหาบหาม ทั้งกรรมดีกรรมผิดต้องติดตาม สิ้นภพสามเหมือนเงาตามเราไป คติพจน์ในพระพุทธศาสนา ดูก่อนมนุษย์สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งพิงอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและปราณีต เรื่องชนสามจำพวก คาถาบุคคลเหาะไปในกลางเวหา เข้าไปในท่ามกลางมหาสมุทร เข้าไปในซอกภูเขาก็ไม่พ้นจากกรรมชั่วได้ ประเทศเป็นที่ตั้งแห่งแผ่นดิน เป็นที่ตั้งซึ่งบุคคลดำรงอยู่ แล้วจึงพ้นจากกรรมชั่วได้ไม่มี พระบรมศาสดาเมื่อทรงประทับอยู่ในเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภชนสามจำพวก จึงแสดงธรรมเทศนานี้ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะครับ ในค่ำคืนของคืนนี้ก็ ประมาณแค่นี้นะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าคุณแมวเด้ง รบกวนสมาธิแล้วครับ เดินผ่านไปผ่านมาแล้วครับ ครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ ในนานาสารธรรมนำสุขนะครับ สวัสดีครับ